โอ้โอ้
ชากอ้อยซอย 1ใส่นอจาน ใส่จานอยู่ใส่นอ
อยู่ข้างในจ้ะ
โอ้ มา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 
อยู่
มันเป็นจังใดนอ ปี65บ่ครับนี่ ปี65ไม่มีสัญญาณ การไม่มีสัญญาณ
สืบสวนรวบรวมข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบรถต้องสงสัยที่เข้ามาที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
เช็คที่สายมีสัญญาณปกติ เช็คที่สัญญาณมาจากจานปกติ อันนี้เช็คที่เครื่อง
จับปลั๊กไฟปลั๊กไฟมันเขา
บ้องบ่ได้โดนนี่ยัง
อันนี้คุณหนูเพิ่งซื้อมา
ไอทีวีเพิ่งซื้อ
จ้า
โอ้ยศาสนาคือต่อบ่เป็น แม่นบ่สรุปแบบนี้
แต่ต่อเป็นบ่
<laughs> ศาสนาต่อบ่เป็นเลยเอ๊ะสายที่แถมมามันไปสายล่ะสายเป็นแบนสาย HDMI
เดี๋ยวได้จ้ะเนาะหาให้ก่อน
เออเพราะมันสิชัดอันนี้มีการอันเบิ่งน้ำ YouTube ก็ได้เด้อวิธีการต่อเดี๋ยวผมสิเปิดทีวีให้ชมเด้อตัวอย่างเวลา
อันนี้มันบ่หู
สายเป็นแบนอันนี้สายเลนอยู่ในกล่องนี่บ่เอออยู่ในกล่องนี่เดี๋ยวผมสิตั้งจอคักๆเวลาซื้อต่อไปให้เอาเบิ่งตัวอย่างตามนี้เด้อเพราะมันวิธีของการอันซื้อทีวีมาใหม่เขาสิเปิดจังได
เสียบเขา
จะได้เป็นข้อมูลกับคนลูกค้าคนอื่นผมขออนุญาตวางบนนี้หน่อยจักบึดหนึ่งเด้อ
จ้า
เออเดี๋ยวผมสิเป็น อันนี้เบิ่งใน YouTube ได้เด้อตัวอย่างการเฮ็ดตัวนี้นะ มันสิเก็บไว้ใน YouTube เด้อต่อไปก็
ไฟที่บ่เข้า
เบิ่งย้อนหลังได้เนี่ย
อ้าว
การเฮาจอแบนห้อยใส่สายเส้นนี้เกินว่าสาย HDMI เดี๋ยวจะมาอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ก็ให้กล้องเขาถ่ายนำนี่ก็เอิ้นสาย HDMI กันจอแบนตอนนั้นจอแบนหรือจอธรรมดา
จอธรรมดาจ้ะ
อ๋อจอธรรมดาที่ใส่สามสีก็คือ A ระบบ AV
อ๋อ
สีเหลืองสีขาวสีแดง อันนี้ปลั๊กเสียบ่นี่
นั่นเอาปลั๊กนี่ก็ได้ลูก
เดี๋ยวเบิ่งเด้อบัดนี้เบิ่งไว้เด้อ สามสีก็ใส่ได้คือกัน
สามสีก็ใส่ได้
ใส่ได้คือกันครับผมแต่ว่าภาพมันสิชัดสู้ HD บ่ได้
อืม
เดี๋ยวจะสอนวิธีการเปิด ฟังคุณ จะมีช่องเสียบ HDMI
สามสีนี่บ่ใส่มันบ่
เดี๋ยวจะลองให้เบิ่งให้ชมก่อนว่าใส่ได้คือกันเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับ
หนูก็ว่าอยู่เป็นหยังมันคือจูนบ่ได้
ใส่ได้คือกัน
แต่โตอยู่บ้านมันคือตั้งง่ายๆนึงมันนี่มันคือตั้งบ่ได้
การเปิด ทีวีซัมซุงรุ่นใหม่มันต้องตั้งขายมันก่อน
อ๋อ
ติดหรือยังทีวี
ทีนี้ทำไปเสียบ
บ่ทันได้เสียบ ต้องตั้งค่าให้มันก่อนจักเบิดหนึ่งมันสิถามตำแหน่งก่อน ระบบซัมซุงสิเป็นจังซี่ เบิ่ง ซัมซุง ต้องจับเองเนาะ โดยหลักแล้วปุ่ม บนสุดขวามือ กดปึ๊บ คันเลือก3สีจะเป็น AV เลื่อนลงมา
อ๋อ
ก็เบิ่งได้แล้ว เลื่อนมาเป็น AV ก็เบิ่งได้แล้ว เจ้าบ่แจ้งว่าโอ้ซื้อทีวีมาใหม่ ผมสิบ่ต้องแล่นมาเลยคันจะแจ้งว่าซื้อทีวีมาใหม่ปึ๊บลูกค้าตอบบ่เป็นแน่นอน
อ๋อ
ผมบ่ต้องแล่นมาเลย
แม่ หนูมาต่อรหัสได้แล้วหนูมาเสียบต่อมันคือบ่มีสัญญาณว่ะ
ครับ
หนูก็ว่าหนูเสียบถึกสายอยู่นะ
บัดนี้เฮาสิเปิด HDMI กดปุ่มบนคือเรา เลื่อนลงมาผมเสียบที่ช่อง HDMI 2ของเขามันจะมี
จ้ะ
HDMI 1 HDMI 2ผมก็เลื่อนมา HDMI 2ภาพเขาสิแจ่มกว่า ภาพเขาแจ่มกว่า
อืม
ขั้นตอนมีแค่นี้อันรุ่นนี้ก็ไม่ได้ตั้งค่าอย่างหลาย แค่เลือก HDMI หรือ AV กดปุ่มด้านบนสุดขวามือก็มี
จ้ะ
ให้เราเลือกเพราะเราเสียบไว้2จุด AV กับ
อ๋อ
HDMI
อ๋อ
แค่นั้น
แค่นั้นโอ้
แค่นั้นก็จบแล้วอันได้ เบิ่ง YouTube หยังบ่
เบิ่งอยู่จ้ะ
แล้วก็อันกดติดตามได้ส่วนลด50 บาท
อ๋อบ่กดบัดนี้ถ้าเบิ่ง YouTube เบิ่งแบบไหนบัดน่ะ
เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง อาการนี้ซื้อทีวีมาใหม่ เลือก AV หรือ HD ไม่เป็น ชากอ้อย มาบยางพรซอย1ปลวกแดงจบขั้นตอน